เคยเป็นกันไหมครับ เวลาเจอข้อมูลเยอะๆ แล้วมันยุ่งเหยิงไปหมดจนปวดหัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่าเรื่องงานที่ต้องจัดการเนี่ย วันนี้แหละ เราจะมาเปลี่ยนความวุ่นวายให้กลายเป็นระเบียบด้วยเครื่องมือสุดเจ๋งที่เรียกว่า Spreadsheet ออนไลน์กันครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ย หรือการวางแผนโปรเจกต์ต่างๆ หรือแม้แต่แค่ทำลิสต์ของอะไรแบบนี้ การที่มีข้อมูลมันกระจัดกระจายอยู่ทุกที่เนี่ย มันทำให้เราสับสนได้ง่าย ๆ เลยใช่ไหมล่ะครับ และนี่ก็คือพระเอกของเราในวันนี้ครับ สเปรดชีตออนไลน์ ต้องบอกว่าเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ที่สำคัญคือมันฟรี แล้วก็เข้าถึงง่ายสุดๆเลยครับ ที่จะมาช่วยจัดการข้อมูลที่มันวุ่นวายวุ่นวายเนี่ย ให้กลายเป็นตารางที่ดูสวยงามเข้าใจง่าย โอ้โห แป๊บเดียวเองครับ เอาละครับในเนื้อหาวันนี้ เราจะมาดูกัน 5 ขั้นตอนง่าย ๆ เลย ที่จะเปลี่ยนจากคนที่ไม่เคยใช้ ให้กลายเป็นคนที่ใช้สเปรดชีตได้อย่างมั่นใจกันครับผม โอเค ไปกันที่ส่วนแรกเลยนะครับ การเริ่มต้นใช้งาน ซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันง่ายแล้วก็เร็วกว่าที่หลายคนคิดไว้เยอะเลยครับ วิธีการสร้างสเปรดชีตแผ่นแรกเนี่ยนะครับ ง่ายมากๆ มีแค่ 3 ขั้นตอนเองครับ 1 เลยคือลงชื่อเข้าใช้บัญชี Google ของเราก่อน 2 ก็คือหาแอปที่ชื่อว่า Sheets แล้วก็เปิดขึ้นมาเลย แล้วก็ 3 กดสร้างเอกสารใหม่ได้เลยครับผม แล้วที่มันเจ๋งมาก ๆ เลยก็คือ เราสามารถใช้งานได้จากทุกอุปกรณ์เลยนะ ไม่ว่าจะเปิดผ่านเบราว์เซอร์บนคอมพิวเตอร์ หรือว่าจะติดตั้งแอปพลิเคชันบนมือถือก็ได้ทำให้เราทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาจริง ๆ ครับ พอเข้ามาที่หน้าหลักของ Google Sheets แล้วนะครับ ให้มองหาเลยครับ เครื่องหมายบวกอันใหญ่ ๆ นี่แหละ คลิกเข้าไปปุ๊บ ก็จะได้เอกสารเปล่าขึ้นมาใหม่ทันทีเลย ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ เอาละพอเราได้เอกสารเปล่ามาแล้วนะ ทีนี้ก็ถึงเวลามาสำรวจพื้นที่ทำงานกันหน่อย การทำความเข้าใจพื้นฐานตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าสำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับการใช้งาน นี่แหละครับ หน้าตาของพื้นที่ทำงานหลักของเรา จะเห็นเลยว่าเป็นตารางขนาดใหญ่เลยนะ ด้านบนก็จะมีแถบเมนูสำหรับใช้เครื่องมือต่างๆ แล้วก็จะมีแถบสูตรด้วยสำหรับใส่การคำนวณ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันทีหลังครับ มาดูกันที่ส่วนประกอบที่เล็กที่สุด แต่ว่าสำคัญที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือเซลล์ครับ มันก็คือไอ้ช่องสี่เหลี่ยมแต่ละช่องที่เราเห็นนี่แหละ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะทำใน Spreadsheet เลยนะไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์ข้อความหรือใส่ตัวเลขเนี่ย ทุกอย่างจะเกิดขึ้นในเซลล์พวกนี้ครับ ทีนี้ถ้าเรามองในแนวตั้งนะครับ เซลล์ที่เรียงต่อกันเนี่ย เราจะเรียกว่าคอลัมน์ ซึ่งจะสังเกตง่ายๆเลยคือมันมีตัวอักษร A B C กำกับอยู่ด้านบน โดยปกติแล้วเนี่ยหนึ่งคอลัมน์เราก็จะใช้สำหรับข้อมูลประเภทเดียวกันไปเลย เช่น คอลัมน์นี้สำหรับชื่อ คอลัมน์นี้สำหรับที่อยู่ หรือราคาสินค้าอะไรแบบนี้ครับ ส่วนในแนวนอนบ้างเราจะเรียกว่าแถวครับ อันนี้จะกำกับด้วยตัวเลข 1 2 3 อยู่ด้านข้างเลย ดังนั้นข้อมูลของคนหนึ่งคนหรือว่าของหนึ่งรายการเนี่ยก็มักจะถูกใส่ไว้ในแถวเดียวกัน การเข้าใจเรื่องเซลล์ คอลัมน์ แล้วก็แถวนี่แหละครับ เป็นหัวใจสำคัญของการใช้สเปรดชีตเลย เอาละได้เวลาลงมือทำกันจริง ๆ แล้วครับ ในส่วนนี้เนี่ยเราจะมาเปลี่ยนข้อมูลที่อาจจะดูยุ่งยุ่งดิบๆเนี่ยให้กลายเป็นตารางที่ดูสะอาดตาแล้วก็อ่านง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะครับ เริ่มต้นเนี่ยก็แค่พิมพ์ข้อมูลที่เรามีลงไปในแต่ละเซลล์ตรงๆเลย มันอาจจะยังดูไม่สวยงามเท่าไหร่ แต่ต้องห่วงครับ นี่คือจุดเริ่มต้นที่ถูกต้องแล้ว ทีนี้แหละได้เวลามาแต่งตัวให้ข้อมูลของเรากันแล้วครับ ด้วยเครื่องมือพื้นฐานง่ายๆเลยนะ ที่จะช่วยให้ข้อมูลของเราดูดีขึ้นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนขนาดทำตัวหนา ตัวเอียง จัดตำแหน่งข้อความ หรือแม้แต่การตีเส้นตารางให้มันดูเป็นระเบียบครับ และนี่คือผลลัพธ์ครับ เห็นไหมครับว่าแค่ใช้เครื่องมือง่ายๆ ไม่กี่อย่างเอง ก็สามารถเปลี่ยนข้อมูลดิบๆ เมื่อกี้ ให้กลายเป็นตารางที่ดูเป็นระเบียบ สวยงามแล้วก็อ่านง่ายขึ้นคนละเรื่องเลยครับ อ่ะ มีเคล็ดลับสำคัญมากๆ มาฝากกันครับ เคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ พิมพ์เบอร์โทรศัพท์ลงไปปุ๊บ เอ้า เลขศูนย์ข้างหน้าหายไปไหน นั่นเป็นเพราะว่าโปรแกรมมันมองว่าข้อมูลนั้นเป็นตัวเลขครับ วิธีแก้เนี่ยง่ายนิดเดียวเลย แค่ไปเปลี่ยนรูปแบบของเซลล์นั้นให้เป็นข้อความธรรมดา หรือ plain text แค่นี้แหละครับ เลขศูนย์ก็จะกลับมาเหมือนเดิมแล้ว มาถึงส่วนที่ผมว่าสนุกที่สุดแล้วครับ นั่นก็คือการใช้สูตรคำนวณ เพื่อให้สเปรดชีตเนี่ยมันทำงานหนักๆ คิดเลขแทนเราไปเลย นี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้เครื่องมือนี้มันทรงพลังมาก สมมุติว่าเราอยากจะหาผลรวมของตัวเลขชุดหนึ่งนะครับ ไม่ต้องไปหยิบเครื่องคิดเลขมาเลยนะ แค่ไปที่เซลล์ที่เราอยากให้แสดงผลลัพธ์ แล้วก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ ตามด้วยคำว่า sum จากนั้นก็แค่ลากเมาส์คลุมเซลล์ตัวเลขทั้งหมดที่เราอยากจะบวกครับ จากนั้นนะครับ กด enter ปิ้ง ผลรวมมันจะปรากฏขึ้นมาทันทีเลย นี่แหละครับความมหัศจรรย์ของการใช้สูตร มันช่วยประหยัดเวลา แล้วก็ลดความผิดพลาดจากการที่เราต้องมานั่งกดเครื่องคิดเลขเองได้แบบมหาศาลเลยครับ และก็นอกจาก sum แล้วเนี่ยนะ มันยังมีสูตรพื้นฐานที่มีประโยชน์อีกเพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น average สำหรับหาค่าเฉลี่ย max เพื่อหาค่าที่มากที่สุด min หาค่าน้อยสุด หรือว่า count สำหรับนับจำนวนข้อมูลที่เป็นตัวเลข พวกนี้ลองไปเล่นกันดูได้เลยครับผม มีประโยชน์มาก และแล้วเราก็เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนมีทักษะพื้นฐานที่พร้อมสำหรับการสร้างสเปรดชีตแผ่นแรกเป็นของตัวเองแล้วครับ มาทบทวนกันสั้นๆนะครับว่าเราทำอะไรเป็นแล้วบ้าง ตอนนี้เรารู้วิธีสร้างชีตใหม่แล้วนะ เรารู้วิธีใส่ข้อมูลแล้วก็จัดรูปแบบให้มันสวยงามอ่านง่าย และที่สำคัญเลยคือ เราใช้สูตรพื้นฐานอย่าง sum เพื่อคำนวณได้แล้ว นี่เป็นพื้นฐานที่แข็งแกร่งมากๆสำหรับการเริ่มต้นเลยครับ ทีนี้คำถามสุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้ก็คือ โปรเจกต์แรกที่จะเอาความรู้ใหม่นี้ไปใช้จัดระเบียบคืออะไรครับ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนไปเที่ยวทำบัญชีส่วนตัว หรือว่าจัดการเรื่องงาน ลองเอาไปใช้ดูนะครับ แล้วจะพบเลยว่าชีวิตเราง่ายขึ้นอีกเยอะเลยครับ